ละครับผมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้นี่มาเล่นยังไงวะ อันนี้เป็นตัวแชร์นะครับผมซึ่ง ก็จะ refresh หลังจากที่ไอ้นี่แล้ว quest ก็ง่ายๆฮะแค่เพียงให้คุณกด quest เข้าไปนะครับผมสวิตช์เบิร์ก่อนนะฮะเปลี่ยน quest นะครับผมเป็น OP OBB นะครับผมซึ่งมันฟรี ของฟรีคุณไปทำซะนะครับผมใส่หัวไปทำซะนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวนะ แบบ quest ออกไปเลยนะทีเดียว วิธีการหายใจเข้าหายใจออกนะฮะเรามาดูกันมันคือวิธีการหายใจเข้าหายใจออกทุยทุยลิ้นพันกันเนี่ยอ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่วิธีการหายใจเข้าหายใจออกเลยว่ะโทษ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  โทษโทษเบอร์ละโทษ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  อันนี้เป็น quest now ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ได้เลยอ่ะ นี่อะไร ไม่รู้ได้อะไรก็ไม่รู้ โอเค เหมือนเป็นของสักอย่างหนึ่ง คือเรา เป็นวิธีการหายใจนะฮะเนี่ยเราก็มีอะไรเก็บไว้เยอะแยะไปหมดนะฮะเต็มตู้นะฮะ เต็มตู้ ก็มาเล่นกันได้ด้วยได้ด้วยได้ ช่วงนี้รู้สึกแบบ ชีวิตเนาะชีวิต วิธีการก็ไม่ยากนะครับผมก็วิธีการก็กดตามไปนะฮะเนี่ยเห็นไหมมีคนติดตามผมมาละ2คนนะฮะ กดลิงก์นะฮะแชร์โค้ดนะครับผม โค้ดของผมนะฮะเขากดโค้ดของผมแล้วก็มาใช้กันนะครับผม เราจะมี mission ให้เราทำนะฮะ mission หายใจ mission complete หายใจนี่หายใจ หายใจ พร้อม หายใจเข้าค้างไว้ นมัสเตนะครับผม ไม่เห็นไหมไม่ยากสบายมาก ชิลๆมากอีก2ชั่วโมงนะครับผมก็มา IDT แล้วก็กดโพสต์นะครับผมวิธีการง่ายๆแค่เนี้ยคุณก็จะได้รับนะครับผมสิทธิประโยชน์อันแสนชอบธรรมนะครับผมของคุณนะฮะ โพสต์โยกะ นี่เราโพสต์ตรงนี้ก็ได้ฮะ แล้วก็ไป verify จบแล้ว Start Like Retweet นะครับผมก็พยายามทำทุกๆวันนะครับผมแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะของโลกแห่งการหายใจกันนะครับผมซึ่งผมก็มองว่านี่คือโลกการหายใจที่ดีนะครับ ถามว่าเราได้อะไรจากมันคำตอบคือไม่ได้หาอะไรหรอกครับผม <laughs> นี่ผมชัดเจนขนาดนี้เลยนะเนี่ยคือแต่อย่างน้อยผมรู้สึกว่ามันคือการหายใจอ่ะคือคุณได้มาหายใจพร้อมกับผมอ่ะ เนี่ยมันสุดยอดอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมหา quest <laughs> เดี๋ยวผมหา quest อะไรที่แบบแปลกๆมาให้คุณด้วยเอางี้ดีกว่าเรา win-win อ่ะเรา win-win ผมใจพอ เนี่ยฮะเราก็มาทำ quest กันนะฮะทำ quest ง่ายๆกัน นี่นะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมแชร์โค้ดไว้ให้นะฮะแล้วก็สำหรับใครสนใจก็มาลองเล่นกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ เอาเสียงลืม เรามีหลาย quest ลืมโอเค เรามีหลาย quest นะฮะ ผมหา quest แป๊บนะฮะมีหลายอันเกิน โอเค quest นะครับผมของ DeFi เนาะ quest DeFi เป็น quest ลุ้น pool นะครับ 100,000 ดอลนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็เราไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับมันก็ปกตินั่นแหละครับก็วิธีการทำก็ verify Twitter Enter DeFi Telegram นะครับผม verify social profile เนาะยืนยันแค่นั้นเองแล้วก็ใช้โค้ดของผมในการเข้ามาแค่นั้นนะครับผม คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากเกินไปในการทำ ผมบอกเลยนะฮะว่ามันง่ายมากนะครับผม ที่ทำนะฮะ Verify จบแล้วฮะไม่ได้มีอะไรเลยฮะแค่นั้นเองแค่นั้นจริงๆไปที่ quest นะครับผมแล้วก็ complete test quest จบแล้ว ก็มาทำกันได้นะครับผมก็มี quest ให้เราทำอีกเพียบเพริบนะครับผมแล้วก็มี evit นะครับผมสามารถที่จะ swap score ได้นะครับผมอันนี้ก็ swap เป็น transaction นะครับผม swap เหรียญนู่นนี่นั่นก็จะได้สกอร์เพิ่มนะครับผมจริงแล้วเราก็เอามาเล่นเฉยๆได้นะฮะแต่อย่าไปใช้กระเป๋าหลักของคุณเองนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณด้วยนะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับต่อมาก็แก๊สนะครับผม ตัวแก๊สตัวนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างที่จะ มีความเสี่ยงใช้คำนี้นะครับผมเพราะว่าความปลอดภัยของตัวมันเองเนี่ยมีน้อยนะฮะแล้วก็เราเป็นมันการใช้ bandwidth ของเรานะครับผมในการที่จะ หาเศษหาเลยจากตัวเราเองนะครับผมคือ bandwidth เนี่ยมันเป็นถ้าเรามองง่ายๆนะครับผมมันเป็นท่อประปาหนึ่งนะครับผมที่ทาง สถาบันนะครับผมเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับปล่อย น้ำนะครับผมหรือปล่อย อินเทอร์เน็ตมาหาเรานะครับผมถ้า ท่อประปาของเราเล็กนะครับผมเราก็ได้รับน้อยนะครับผม คือมันอาจจะปล่อยมาเต็มก็ได้นะฮะแต่ท่อประปาเราเล็กนะครับท่อสั้นกับท่อใหญ่นะครับผมมันก็น้ำก็จะไหลลงมาแล้วก็ดูเล็กลงนะครับผม ไอเนี่ยมันก็ทำตัวเหมือนกับเป็น เด็กดอยนะครับผม ขออภัย เป็นเด็กอินเดียนะครับผม ที่ช่างขอนะครับผมถ้าเราไปอินเดียนะฮะเราจะโดนขอทานเด็กอินเดียนะครับผมไล่ตามนะครับผมเหมือนเด็กหิวกระหายนะครับผมเราเปรียบเทียบประมาณนั้นได้นะฮะ ก็ มันก็จะมาดูด bandwidth ของเราไปนะครับผมแล้วก็เราก็ได้เหรียญมานะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วไอเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่เหรียญเว้ยผมมองว่าเป็น point นะครับผมแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นเหรียญนะแล้วราคามันเท่ากับ ICP ในอนาคตนะครับผมคุณลองคิดง่ายๆดู ICP ตอนนี้ราคา300กว่าบาทนะครับผม300กว่าบาทประมาณนั้นนะ300 400กว่าบาทนะครับโดยประมาณนะแล้วลองคูณไปเล่นๆนะฮะ1,061 หนึ่งเดี๋ยวนะไม่คุณไม่เห็นใช่ไหมผมขอโทษ นะฮะตัวก๊าซนะครับผมก็วิธีการก็ไม่มีอะไรยากครับผมก็เปิดไปนะครับผมก็จะมีให้เรานะครับผมโหลดนะครับผมในตัว extension นะครับออกมานะครับเพื่อที่จะเอามาใช้งานนะวิธีการก็ connect ปกติครับผมแล้วก็เชื่อมต่อเราปกติครับแค่นั้นเองนะครับผมพอมัน connected ขึ้นมานะครับผมมันก็สามารถที่จะ ให้เราใช้งานได้นะครับผมตาม สถานะสถานภาพสารรูปของเรานะครับประมาณนั้นนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะลองมาใช้ขุดนะครับร่วมกันนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเป็นลูกข่ายนะครับผมอันแสนชั่วร้ายของบริษัทของก๊าซนะครับผมที่มองตัวเองว่าเป็นผู้ใจบุญที่มาแจกเหรียญให้เรานะครับผม ผมค่อนข้างชัดเจนเนาะคือผมอยากรู้ผมก็เลยขุดนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมแล้วก็ เรา recheck ย้อนหลังเบื้องหลังแล้วนะครับผมก็ตัว extension ไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะครับผมแล้วก็ เราคอมเราไม่ได้ผูกโยงกับอะไรแปลกๆเนาะอันนี้เตือนไว้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับผม เมื่อกี้นี้ตัว quest ผมคิดว่าน่าจะเปิดได้ไม่ครบนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่มาทำร่วมกันนะครับผมมันจะมีไดอารี่นะครับผมที่คุณสามารถที่จะมากดรับได้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับตัวคุณเองนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ